สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ ซึ่งที่เฮาขายไปเบิดแล้ว <laughs> ไอ ดี ห้าเจ็ดแปดก็ขายไปแล้ว ขายไป สี่ร้อย กลางพร้อม สร้างแล้วค่อยเซาเล่นบ่มีเวลาเล่นนะคุมื้อนี้เฮ็ดงานเลยบ่มีเวลาเฮ็ดแหน่เล่นแหน่ไปเฮาอันนี้ก็เอาไว้ก่อนพวก มันก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เราจะมาสุ่มสองร้อยสุ่มเกลวิน UR ตัวที่เราถ่า เพราะว่าเราไอ้ถือกับถือไอ้โซนิกตบเป็นลูก <laughs> มาเอานี่ก็แฟตนี่ก็อยากได้อยู่เด้ เอาแฟตบ่เอามา แต่ว่าคิงก็ดีกว่าครับวะคิง เดี๋ยวเขาไปเลือกคิงใหม่ เลือกคิงนี่เขาหาโกเคซื้อกัน ไปบ้านนกดีกว่าครับวะไป เอาเกียโรนี่แหละนี่สิบใบแรก เรามีสองร้อยสี่สิบห้าใบคอยกระสิบเอาคิงรีเทิร์นเดี๋ยวนี่ละเดือนนี้ละวันที่สิบห้านี่ละคิงรีเทิร์นมาก็สิไปเอาคิงกับเอาเกลวินก่อนชูเข้าไปก็อดีก็สิสวยเลยตู้มเข้าไปเงียบเก็บสี่เศษสวยมาบ่คาดหวังบ่ผิดหวังเลย เพราะว่ากะสิผลว่ากะดวงปกติกะการันตีไปอีกสิบใบเอาอนาคตการันตี <laughs> ไปชูเข้าไปชูชาร์จอย่างเดียวช่วงนี้ตูมเข้าไป ฟิวม่วงเอาเบิ่งดูชูเอายังเกาะผู้สงสารทะเลลึกปลาหมึกเอามาปิ้งมึงเลยเนาะ <laughs> มา มัดที่เท่าไหร่ละมัดที่สามบ่มัดที่สามสามที่สี่ป่ะกดข้ามเข้าไปโชบตูมฟิวม่วงตามเคยโชว์เข้าไป อ่าโอเคสามสิบสามสิบแล้วเงียบเก็บสองเศษ สวยพี่สวยสองเศษ <laughs> ยันได้เฮายันได้แต่เฮาสี่ดาวนะฮะมันนี่ไปชูสี่สิบใบชูโอ้ยสวยนี่หาเศษหายครั้งที่ห้าห้าสิบชูตูมฟิวโอ้ยห้าสิบก็ยังม่วงคือเก่าชูชูชูฟูบุกิเฮ็ดเจ็ดดาวเฮ็ดแปดดาวได้แล้วคุมื้อนี่ <laughs> ได้แปดดาวแล้วฟูบุกินี่ไปชูฟิวครั้งที่อะไรก็แหน่หกสิบเจ็ดสิบหกสิบชูม่วงเหมือนเดิมโชม่วงสองโชหกสิบ ม่วงสองโชยุงเฮ้ยได้สี่เศษเว้ย ไป หมัดจริงจังจริงโจ้ มันก็นี้เนาะ ถ้ามันออกมาก่อนแปดสิบแปดก็สิดีอยู่ชู้เอ้าสีทอง ไม่ยังล่ะแทงท็อปวะ <laughs> แล้วเกลวินอยากทำธุรกิจกับพวกเราไหมเกลวินลูกเตะวายุสลาตัน ชูได้ซ้ำเพราะว่าข่อยมีแล้วเกลวินข่อยได้จากตัวม่วงชูชูเอ้าเจ็ดสิบ ได้หินฮีโร่เอ้ยหินปีศาจ เฮ้ยมาเบิ่งเพราะว่าตอนซูมมัน อะไรอะไรวะผลตัวละคร อะไร เจ็ดสิบทับแปดสิบเนาะอ่าโอเคเจ็ดสิบใบไป แปดสิบ นะโชบฟิวชูบชาร์จ คันคิงบ่การันตีแต่ว่าคันมันต้องคันบ่การันตีต้อง หิน ต้องหินมาก่อนเออมันมันต้องลูกแก้วมาก่อนแล้วค่อยค่อยหินมาอีกสองอัน เพราะว่ามันร้อยยี่สิบใบมันสิได้หินสองอันเนาะ บ่อยากถือการันตีนะ ไปอีก ชูเข้าไป โอ้เดือน เดือนเดือนนี้ซุ่มสองตัวมันตัวนี้ ไป ฟิววิวโชว์กดข้ามบ่ ตูมออกไป ไอดีสายฟรีกัข้อยลืมรหัสก็เล่นบ่ได้ละ เฮียไปเลย ยังแต่ไอ้หยังก็ จำรหัสบ่ได้ยังแต่ไอ้ยังแต่ไอดีแต่ว่าจำรหัสบ่ได้ มา ไปกดชาร์จฟิว กดข้ามโชว์โชว์โอ้ย ยังยังสองเศษโอ้อาจารย์ ไปร้อยสิบบ่ ตอนที่ข่อยซุ่มมันบ่เจอร้อยสิบอีหลี อีกสิบอันก็ได้ร้อยเศร้ามา มาดู กดสุ่มไป ร้อยสิบ ชู กดชาร์จตูมออกไป ดึงเวลาช่วงนี้ เดี๋ยวคลิปมันสั้น <laughs> ว่าได้เฮ็ดคลิปด่วนแล้วบ่มีเวลา นี่ก็ซุ่มตั้งแต่มื้อแรกพุ่นละว่าซั่วสิได้ลงคลิป บ่คนบ่ว่างเว้ยมา รอบที่ร้อยสามสิบ ไปแม่นบ่วะ มาจริงจังจริงโจ้โชว์กดข้ามไปอ้าวลูกแก้ว มาแล้วจบ จบเจ้าไม่เล่าหรือไหนมาเบิ่ง มาเบิ่งหลักกดรับโชว์เรียบร้อย หินยูหิน UR สองครบสี่เพราะว่าเขามีดองไว้อยู่ตัวหนึงเนาะ เขามีดองไว้อันหนึง จบเลยร้อยสามสิบ ไปเอา ปลุกตื่นเกลวินใจเกเรกันอยู่ใส่ละไอ้เดี๋ไอ้ลูกรัก ไอ้เกลวินลูกรัก ตอนนี้ก็คือเหลือแต่ speed บัดนี้เฮ็ด speed ให้เกลวินบัดนี้ โชว์หกสิบสามล้าน ไปโชว์เข้าไป ปลุก มา โชว์ จงตื่นขึ้น เกลวิน UR ฟิวชิว ลูกเตะทอร์นาโด โชว์ฟุบฟุบ ตูมเงียบกิ๊บชิวนี่ UR ตัวใหม่ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวเราสิไปสุ่มคิงต่อไปแล้วครับ